ก็แค่ขยับครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องแบบ มาแบบดึงอันนี้ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยชาวลาวชาวพม่าชาวเวียดนามชาวกัมพูชาที่ใช้คำว่าสายหายใจกันทุกทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับผม P' Phoom Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ในห้องอีกแล้วครับผมวันนี้มีของจะมารีวิวอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องดนตรีของผมบ้างนะครับผมโอเค วันนี้ที่จะมารีวิวคือกระเดื่องคู่นะครับผมเป็นกระเดื่องคู่ออนไลน์นะครับผมผมสั่งมานะครับผมนี่ ราคา 1,000 กว่าบาทนะครับผมอันนี้ผมก็จำราคาไม่ได้แล้วนะครับผมว่าซื้อมานานแล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับกระเดื่องคู่ตัวนี้ มีหลายฟังก์ชันครับผมเดี๋ยวผมค่อยๆรีวิวไปนะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวอันดับแรกครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวหัวกระเดื่องหรือหัว pedal นี่แหละครับผมที่เขาให้มานะครับผมจะเป็น2ด้านแบบนี้นะครับผมด้านหนึ่งจะเป็นด้านผ้าสักหลาดนะครับผมแล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็นพลาสติกนะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผมนี่ อันนี้ก็คือใช้งานไปแล้วนะครับผมซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว อันนี้จะเป็นขาเชื่อมนะครับผมจะเป็นขาเชื่อมนะครับผมมีรอยแล้วครับผมนี่ ใช้งานมาแล้วแน่นอนครับผมสำหรับกระเดื่องคู่ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยรีวิวไปทีละอย่างนะครับผมโอเคครับผมแล้ว ในมีแค่นี้ไม่พอครับผมในกล่องที่เขา แถมมาให้นะครับผมก็จะมีนี่ครับผม จะเป็น นี่นะครับผม เขาเรียกว่ากุญแจกลองนะครับผมอันนี้ก็คือเอามาขันกลองก็ได้นะครับผมเอามาขันกลองได้โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่า เอาฝั่งของด้านขวาก่อนนะครับผมฝั่งที่เหยียบกับตัวกระเดื่อง นี่นะครับผม จะมี2รูแบบนี้นะครับผมนี่จะมี2รูแบบนี้นะครับผมไว้สำหรับใส่แบบนี้นะครับผมใส่หัวกระเดื่องเข้าไป แบบนี้นะครับผม ก็คือตัวนี้จะสามารถแปลงเป็น กระเดื่องเดี่ยวก็ได้นะครับผม โอเคครับผมนี่ จะใส่ลงประมาณนี้นะ ใส่ลงแบบนี้นะครับผมเนี่ย ก็จะตั้งไว้ประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยจะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับผม และในตัวนี้ก็คือจะมีวิธีการปรับนะครับผม ถ้าเป็นการปรับของกระเดื่อง ตัวที่เหยียบนะครับผมของโซ่ตัวนี้นะครับผมของโซ่ตัวนี้นะครับผมจะปรับตรงนี้นะครับผม รูปรับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมนี่นั่น อันนี้จะคือปรับความตึงความหย่อนนะครับผมผมก็จะปรับหย่อนๆหน่อยนะครับผมว่าผมก็ชอบผมบางทีก็ได้แบบสไลด์กระเดื่องนะครับผม แล้วก็นี่ยังไม่หมดนะครับผม เวลาเราจะล็อกนะครับผมล็อกเข้ากับตัวกลองนะครับผมนี่เดี๋ยวหันข้างนี้ดีกว่า โอเค เวลาเราจะล็อกเข้ากับตัวกลองนะครับผมเราจะมีนี่ใช่ไหมครับผมแท่งตรงนี้ใช่ไหมครับผมที่จะล็อกเข้ากับตัวกลองนะ นี่ครับผม บาง กระเดื่องบางรุ่นนะครับผมตัวปรับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับผมตัวปรับบางรุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้นะครับผมเนี่ย เวลาเราจะล็อกกับกระเดื่องเราก็ขันเข้านะครับผมซึ่ง เวลาเราไปแบบงานเร่งรีบนะครับผมแล้วเราไม่มีเวลาก็คือเรามือเราก็จะไปล้วงๆอะไรตรงนี้นะครับผม ถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมหมดปัญหานะครับผม ตัวนี้ ตัวขันล็อกกับแผ่นกระเดื่องกับตัวกระเดื่องนะครับผมนี่ กับตัวกระเดื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเห็นไหมโอเคจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ก็คือเราสามารถปรับล็อกได้นะครับผมนี่สามารถปรับล็อกได้นะครับผม เห็นไหมครับหัวมันค่อยๆกดลงนะครับผมเนี่ย นะครับนี่นะครับผม พอเราล็อกสุดปุ๊บมันก็จะตึงๆมือนะครับผมนี่ ครับเราก็ไม่สามารถกดลงได้แล้วนะครับผมเราจะขันออกเราก็หมุนย้อนทางครับผมนี่ หมุนออกมาเผื่อๆเลยนะครับผม แล้วเวลาเราจะให้ตัวนี้เอ้าถ้ามันล็อกอยู่แบบนี้เราทำไง มีครับมีตรงนี้ใช่ไหมครับผมเรากดลงครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมแค่นี้นะครับผม แล้วก็เวลาเราไป ออกงานนะครับผมวางอยู่บนพรมใช่ไหมครับผมเวลาเราเหยียบไปเหยียบมาเอ้ากระเดื่องทำไมมันเคลื่อนนะครับผม เช่นตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะไม่มีตัวล็อกเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวสังเกตนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะไม่มีตัวล็อกเลยนะครับผมไม่มีตัวล็อกเลยแต่ตัวนี้ครับผมจะมีนี่นะครับผมเห็นไหมครับรูนี่ตรงนี้นะครับผมรูตรงนี้ก็คือตัวปรับ ล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาเราหมุนเนี่ย เห็นไหมครับผมมันจะมีเหล็กแหลมๆเป็นแหลมๆออกมานะครับผม จะเป็นแหลมๆออกไปนะครับผมนี่เนี่ย ชัดเลยนะครับผมเราขันปุ๊บนี่เราก็ล็อกไว้กับผมนะครับผมเวลาเราเหยียบไปเหยียบมากระเดื่องมันก็ยังอยู่กับที่นะครับผม ก็คือ กระเดื่องมันจะไม่เคลื่อนนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็ช่วยได้ดีเลยแหละครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานี่หรอกครับผมว่าตัวนี้มันก็ล็อกกับกระเดื่องอยู่แล้วนะครับผมกระเดื่องไม่น่าจะเคลื่อนหรอกนะครับผม มาดูฝั่งทางตัวเหยียบฝั่งซ้ายบ้างครับผม ฟังก์ชันไม่ต่างกันเลยครับผมแต่ว่าบางรุ่นนะครับผมตรงนี้นะครับผมจะสามารถใส่หัว pedal ลงไปได้นะครับผมจะสามารถใส่หัว pedal ลงไปได้นะครับผมบางรุ่นจะมีรูไว้เสียบตรงนี้ด้วยนะครับผมแต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับผม แล้วก็นี่ ข้อดีนะครับผมของตัวนี้คือ มีตัวนี้มาให้เหมือนกันครับผมมีตัวเสียบล็อกให้เหมือนกันครับผมเนี่ย เห็นไหมครับผม นี่นะครับผม หมุนออกไปนี่โอเคชัดเลยนะครับผมนี่ หมุนออกไปมันก็จะเสียบล็อกนะครับผมก็คือรูล็อกจะมีอยู่สองตัวนะครับผมเหล็กสำหรับน็อตกับผมนะครับผมจะมี2ตัว นี่ครับผมฝั่งนี้ก็มีนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนี่ นี่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันมากหรอกครับผมแค่มันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ส่วนตัวปรับตึงหย่อนนะครับผมของการเหยียบนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ผมจะปรับหย่อนๆหน่อยนะครับผมเพื่อเวลาการสไลด์กระเดื่องแล้วก็เหยียบง่ายขึ้นนะครับผม ตรงนี้นะครับผม มากลับมาที่อันแรกกันบ้างตรงนี้จะเป็นตัวปรับนะครับผมตรงนี้ก็เป็นตัวปรับเหมือนกันนะครับผมจะเป็นตัวปรับสำหรับนี่นะครับผมหัว pedal นะครับผม ว่าเราจะให้ขยับแบบ ยังไงขยับง่ายขยับยากนะครับผมตัวปรับจะอยู่ตรงนี้นะครับผมว่าจะให้มันหย่อนมันตึงมันอะไรยังไงนะครับผม นี่ ดูนะครับผมนี่ครับเราแค่เสียบใช้กุญแจกองเข้าไปหมุนครับผม เดี๋ยวนี้หมุนให้มันชิดเลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็ขันนะครับผมที่มันตกลงแบบนี้นะครับผมตัวนี้ที่มันตกลงแบบนี้นะครับผมมันไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้มันจะตึงขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับตัวนี้มันตกลง เนื่องจากนะครับผมเรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผม เรามีที่เชื่อม สองตัวนี้เข้าหากันนะครับผม ก็คือนี่ครับผมเป็นก้านนะครับผมก้านเชื่อมนะครับผมโอ้ดิดูรอยดิครับผมแม่ ใช้นานแล้วครับผมเป็นรอยขูดกับขา snare นะนี่มันชิด snare นี่ครับผมตัวนี้เดี๋ยวฟังก์ชันนะครับผม เรียกฟังก์ชันนะครับผม สามารถ เลื่อนออกได้ทั้งสองข้างดูครับผมนี่เลื่อนออกได้สองข้างนะครับผม นี่ครับผม แบบใครแบบขายาวนะครับผมแบบอยากให้มันอยู่ไกล นะครับผมหรืออยากให้มันอยู่ใกล้นะครับผมนี่ สามารถเลื่อนออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมจะเลื่อนออกได้ นี่นะครับผมนี่จะเลื่อนออกได้แบบนี้นะครับผม ดู อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการต่อเข้าหากันด้วยนะครับผม เดี๋ยวบอกวิธีประกอบด้วยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีประกอบกันเลยครับผมไป โอเคครับผมมาชมวิธีการประกอบกันนะครับผมวิธีการประกอบนะครับผมเพียงแค่เรามีตัวเชื่อมนะครับผม กับกุญแจกลองนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็หัว pedal ด้วยนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมคุณก็จะได้กระเดื่องคู่แล้วครับผมวิธีการประกอบนะครับผม นี่ครับผมฝั่งตัวเหยียบหลักก่อนนะครับผมตัวเหยียบหลักก็คือ นี่นะครับผมเราจะใช้ฝั่งไหนก็ได้นะครับผมว่าหัวตัวนี้มันเหมือนกันนะแล้วหัวตัวนี้มันสามารถขยับขึ้นลงได้ด้วยนะครับผมนี่ แบบนี้ได้นะครับผม นี่จะอยู่ประมาณนี้นะ แบบว่าเวลาเราขยับหัวกระเดื่องอะไรก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูวิธีการประกอบครับผมอันดับแรกครับผมนี่ครับผมหัวตัวนี้นะครับผมให้ทำการ ไขออกนะครับผม คลายน็อตมันออกนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไป นี่ครับผมดูช้าๆนะครับผมเสียบเข้าไป เฮ้อนี่นะครับผมเสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ขันเข้าให้แน่นนะครับผม ถ้าขันไม่แน่น มันก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับผมขันไม่แน่นก็ไม่เป็นไรว่าโอกาสคลายมันก็น้อยอยู่นะครับผม โอกาสน็อตคลายตัวมันก็น้อยนะครับผมมาเลยครับผมแล้วมาฝั่งนี้บ้างเอ้าพี่ทำมันไม่ถึงทำยังไงขยับครับผม ก็แค่ขยับครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องแบบ มาแบบดึงอันนี้ปรับออกนู่นนี่นั่นไม่ต้องครับผมขยับเข้ามาครับผม นี่ครับเพียงแค่เราขยับเข้ามาแค่นั้นนะครับผม แล้วก็ดันให้สุดนะครับผม น็อตคลายออกนะครับผมดันให้สุดนะครับผม สุดแล้วขันเข้าครับผม เพียงเท่านี้ครับผมแค่นี้เท่านั้นครับผมเสร็จแล้วครับผมนี่ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ครับ นี่ครับผมยังไม่เสร็จเท่านั้นนะครับผมเราจะลืมนี่ไม่ได้ครับผมหัว pedal นะครับผมเราจะลืมใส่ไม่ได้เลยนะครับผม ถ้าเราลืมใส่มันก็ตีกลองไม่ได้แหละครับผมนี่ ก็คือตรงนี้จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับผมเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับผมจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับผมนี่จะมีน็อต2ตัวนะครับผม เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมเสร็จแล้วโอ๊ย เราเสียบ เราใส่เข้าไปเลยนะครับผม โอเคครับผมต่อกันเลยนะครับผมนี่ จะเป็นตัวนี้นะครับผม เราขันน็อตทั้งหมด2ตัวเลยนะครับผมว่า ถ้าขันไม่ครบ2ตัวโอกาสคลายมันก็จะมีนะครับผม นี่ครับผมข้อดีที่เขาให้น็อตมา2ตัวเพื่อกันน็อตคลายนะครับผม โอเคครับผมใส่อันที่2มาด้วยนะครับผมวัดระยะให้มันเท่าๆกันนะครับผม นี่ขันให้ตึงมือนะครับผมหรือให้แน่นเลยนะครับผม โอเคครับผมนี่ เพียงเท่านี้นะครับผมนี่คุณก็จะได้กระเดื่องคู่แล้วนะครับผม ดู นี่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ หัวมันจะตีอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับซ้ายขวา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 นี่นะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูครับผม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง P' Phoom Channel ด้วยนะครับผมปั๊มยอดกด sub ให้หน่อยนะครับผมอยากถึง100 sub เร็วๆครับผมตอนนี้ก็เพิ่ง10กว่า sub เองนะครับผมชวนเพื่อนๆพี่ๆน้าๆน้องๆมากด sub ให้ P' Phoom Channel กันเยอะๆนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ